สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มีโช้ค Ohlins มา service นะครับ3ชุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำโช้ค Vespa นะครับ
พามาดูนะครับโช้ค Vespa นะ สึกหรอนะครับ ดำๆขี้โคลนเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกมาดูว่ามันสึกหรอขนาดไหนนะครับ เห็นไหมฮะ เงาเลยนะครับเงาเลยตอนแรกมากดไม่ลงเลยนะครับ กดไม่ลงเลยเนื่องจากว่าการตั้ง ระยะห้องแก๊สห้องน้ำมันผิดหมดเลยนะครับเนี่ยทำตัว อะไรอะซีล dust seal พังนะครับเนี่ยเอาไปให้ ร้านที่เขาไม่มีความรู้ service นะครับเละเทะนะครับ เละเทะโอ้โห ไม่รู้รั่วหรือเปล่านะครับ คำสั่งของเจ้าของไม่ชัดเจนนะครับบางทีก็ ไม่ได้บอกผมว่ารั่วไม่รั่วนะเหมือนกับว่าเราต้องมานั่งดูเองตรวจเองยับเยินนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยสีน้ำมันโช้คนะครับ สีน้ำมันโช้คต่อให้มันเก่ามันก็ยังดูรู้ว่าเป็นน้ำมันโช้คนะครับอันนี้มาเนี่ยโอ้โหสีดำเป็นขี้โคลนเลยนะอย่างเงี้ยไฮดรอลิกนะครับพาเพื่อนๆมาดูนะครับกระบอกนะครับของโช้ค Ohlins Vespa นะครับข้างในเนี่ยโอ้โห เงาเห็นไหมฮะเว้าไปเว้ามานะครับ สึกหรอนะครับ แหวน ลูกสูบนะครับก็สึกหรอเนี่ยสึกหรอจนสารเคลือบแทบไม่เหลือแล้วนะครับ ผลมาจากการที่ เจ้าของเก่าเนี่ยไป โดนน้ำมันไฮดรอลิกมานะครับแล้วก็ทุกอย่างนี้ผิดเพี้ยนไปหมดเลยนะห้องแก๊สห้องน้ำมันนะครับ น้ำมันก็ผิดประเภทนะครับ เป็นขี้โคลนเลยนะครับ ก็ แล้วแต่นะครับความ เพื่อนๆจะเชื่อสิ่งที่ผม พยายามเตือนหรือไม่ก็แล้วแต่เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะโช้คก็เป็นของเพื่อนๆไม่ได้เป็นของผมนะครับ ส่วนใครที่เชื่อนะครับอยากจะส่งกลับไป service ที่โรงงานนะครับหรือว่าส่งมา service ที่ผมหรือว่าร้านที่เขาทำโช้ค Ohlins โดยตรงนะครับ ก็พิจารณาดูว่าควรจะใช้น้ำมันอะไรนะครับแต่ถ้าส่งมาหาที่ shop เราน้ำมันก็จะใช้เป็นน้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับน้ำมันโช้คของ Ohlins นะฮะใสนะครับ คุณสมบัติเหมาะสมกับการใช้กับโช้คของเพื่อนๆนะครับ setting เข้าไปในกระบอกของ Ohlins นะครับ Vespa นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับลองทำการ test นะครับ กดลงไปให้สุดนะครับแล้วก็ปล่อยโช้คก็จะยืดตัวขึ้นนะครับ ก็ นุ่มนุ่มกว่าตอนที่มานะครับ ตอนที่มานี่แข็งมากนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกอย่างผิดสเปคหมดเลยนะครับ ทั้งห้องแก๊สห้องน้ำมันแล้วก็ตัวน้ำมันโช้คนะครับ ตอนมาเป็นไฮดรอลิกนะฮะตัวนี้ไม่มีฟังก์ชันการปรับใดๆเลยนะครับ ก็ทำงานด้วยลูกสูบ shim วาล์วน้ำมันโช้คแล้วก็แก๊ส high pressure นะครับ ก็อันนี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปประกอบสปริงแล้วก็ส่งมอบพร้อมส่งมอบนะครับ ก็ service เรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ไขงานนะครับน่าจะทำร้านแบบที่เขาทำไม่เป็นน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยแหละมันทำให้โช้คของเพื่อนๆเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมที่ผมพยายามเตือนเพื่อนๆมาโดยตลอดก็เคสเนี้ยเห็นชัดสุดเลยนะครับ ชัดสุดเลยคือมันจะไม่เหมือนเดิม แล้วก็ภายในจะสึกหรออย่างรวดเร็วเห็นไหมฮะตามที่ผมพูดเป๊ะเลยนะครับทำเท่าที่ทำได้นะครับ นี่ก็ทำให้มันกลับมาเป็น standard ที่สุดนะตอนนี้ก็นุ่มนวลแล้วก็ใช้ได้แหละนะครับเพียงแต่ว่าภายในมันก็สึกหรอไปแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับพรุ่งนี้แพ็คแล้วก็ส่งกลับนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ส่งกลับไปนะให้กับเจ้าของนะครับ ก็เจ้าของก็ลองใช้งานดูนะ ก็ส่งข้อความกลับมาตอบด้วยนะว่านุ่มนวลนะครับ ก็ทำงานแล้วผมก็สบายใจนะ อยากได้คำชื่นชมแบบนี้แหละนะครับ ลูกค้ายิ้มได้ผมก็ยิ้มได้นะครับ